วิถีใหม่หัวใจคุณธรรมกายภาพสู่คุณภาพ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่งตั้งอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ ถนนรัตนวงศาตำบลหนองครกอำเภอเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษภายใต้การบริหารของนายสุเทพสอนบุญทองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่งและมีรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตจำนวนสี่ท่านได้แก่ นายชานุวัฒน์สอนเพชร นางสาวทัศยาหลาอุดม นางปุณิกาธรรมนูญ และ ดอกเตอร์พีรพันธ์ทองศูนย์ โครงสร้างการบริหารจัดการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง มีสิบกลุ่มงานซึ่งทั้งสิบกลุ่มงานจะดำเนินการบริหารการศึกษาดูแลโรงเรียนภายใต้สังกัดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง ดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานให้เป็นไปด้วยความราบรื่นและถูกต้องตามหลักการบริหารราชการ จำแนกตามขอบข่ายและภารกิจของแต่ละกลุ่มงานได้ดังนี้ กลุ่มงานอำนวยการภายใต้การบริหารของนางวราพรทองสุขผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการ โดยมีขอบข่ายและอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ ปฏิบัติงานสารบัญ ดำเนินการเกี่ยวกับอาคารสถานที่สิ่งแวดล้อมและยานพาหนะ ประชาสัมพันธ์เผยแพร่กิจการผลงานและบริการข้อมูลข่าวสาร ประสานการดำเนินงานระหว่างหน่วยงานภายในและภายนอกเขตพื้นที่การศึกษา กลุ่มนโยบายและแผนภายใต้การบริหารของนางธัญญาธนันนิธิสกเกษมโภคินผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผนโดยมีขอบข่ายและอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ จัดทำนโยบายและแผนพัฒนาการศึกษา วิเคราะห์การจัดตั้งงบประมาณเงินอุดหนุนทั่วไปของสถานศึกษาและแจ้งการจัดสรรงบประมาณ ตรวจสอบติดตามประเมินผลการปฏิบัติตามนโยบายและแผน ดำเนินการวิเคราะห์และจัดทำข้อมูลเกี่ยวกับการจัดตั้งยุบรวมเลิกและโอนสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกลเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารภายใต้การบริหารของนางสาวอมรรัตน์แก้วสิงห์ผู้อำนวยการกลุ่มโดยมีขอบข่ายและอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ ศึกษาวิเคราะห์ดำเนินการและส่งเสริมการจัดการศึกษาทางไกล พัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศเพื่อการบริหารและการจัดการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนและดำเนินงานบริการเทคโนโลยีสารสนเทศ กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ภายใต้การบริหารของนายอนันต์ถมทองทวีผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์โดยมีขอบข่ายและอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ ดำเนินงานเกี่ยวกับงานบริหารการเงินการบัญชีงานพัสดุบริหารสินทรัพย์ และให้คำปรึกษาสถานศึกษา กลุ่มบริหารงานบุคคลภายใต้การบริหารของนางสรัญญาเถาบุญผู้อำนวยการกลุ่มโดยมีขอบข่ายและอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ วางแผนอัตรากำลังกำหนดตำแหน่งและวิทยาฐานะ ประเมินผลการปฏิบัติงานบำเหน็จความชอบการเลื่อนเงินเดือนระบบจ่ายตรงเงินเดือนและค่าจ้างประจำและทะเบียนประวัติ ดำเนินงานเกี่ยวกับการลา ปฏิบัติงานเลขานุการคณะอนุกรรมการบริหารงานบุคคลของเขตพื้นที่การศึกษา ประเมินคุณภาพการบริหารงานบุคคลและจัดทำรายงานประจำปี กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาภายใต้การบริหารของนางกุญจิราไตรภูมิผู้อำนวยการกลุ่มโดยมีขอบข่ายและอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ ดำเนินงานฝึกอบรมพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เป็นไปตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณ ส่งเสริมสนับสนุนและยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ดำเนินการเกี่ยวกับการลาศึกษาต่อฝึกอบรมหรือปฏิบัติการวิจัยภายในประเทศหรือต่างประเทศ กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาภายใต้การบริหารของนายสุทธิชัยชัยโพผู้อำนวยการโดยมีขอบข่ายและอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ ประสานส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานหลักสูตรการศึกษาระดับก่อนประถมศึกษาและหลักสูตรการศึกษาพิเศษ วิจัยพัฒนาส่งเสริมมาตรฐานการศึกษาและการประกันคุณภาพการศึกษารวมทั้งประเมินติดตามและตรวจสอบคุณภาพการศึกษา กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาภายใต้การบริหารของนางณวพรทองสมบัติผู้อำนวยการกลุ่มโดยมีขอบข่ายและอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ ศึกษาวิเคราะห์ส่งเสริมสนับสนุนและดำเนินงานเกี่ยวกับศาสตร์พระราชา ส่งเสริมการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานในรูปแบบการศึกษาในระบบการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับผู้พิการผู้ด้อยโอกาสและผู้มีความสามารถพิเศษ ประสานการป้องกันและแก้ไขปัญหาการใช้สารเสพติดและส่งเสริมป้องกันแก้ไขและคุ้มครองความประพฤตินักเรียนและนักศึกษารวมทั้งระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนหน่วยตรวจสอบภายใน ปฏิบัติงานขึ้นตรงกับหัวหน้าส่วนราชการภายใต้การบริหารของนางวนัญญพัฒน์โชคดีสูงเนินผู้อำนวยการโดยมีขอบข่ายและอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ ดำเนินงานเกี่ยวกับงานตรวจสอบการเงินการบัญชีและตรวจสอบระบบการดูแลทรัพย์สิน ดำเนินงานเกี่ยวกับการประเมินการบริหารความเสี่ยง ดำเนินการอื่นเกี่ยวกับการตรวจสอบภายในตามที่กฎหมายกำหนด กลุ่มกฎหมายและคดีปฏิบัติงานขึ้นตรงกับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและมีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ ส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาการมีวินัยและรักษาวินัย ดำเนินการสืบสวนเกี่ยวกับเรื่องร้องเรียน ดำเนินการทางวินัยการตรวจพิจารณาวินัยการลงโทษและการรายงาน ดำเนินการเกี่ยวกับงานนิติกรรมและสัญญาคดีปกครองคดีแพ่งคดีอาญาและคดีอื่นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่งมีคุณธรรมสร้างคุณภาพสู่ความเป็นเลิศ
ศรีสะเกษเขตหนึ่งเรามุ่งมั่น สู้สร้างสรรค์พัฒนาการศึกษา แผนชัดเจนเป็นเครื่องมือชี้นำพา เขตก้าวหน้าทุกระบบขับเคลื่อนหน้า